สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง พืชสร้างอาหารได้มากหรือน้อย มันมีปัจจัยอะไรได้บ้าง แล้วก็ ข้าวจะรวงใหญ่รวงโตเนี่ย มีปัจจัยอะไรบ้าง เราจะมาพูดถึงกัน ในเรื่องราวของ พืชก่อนนะครับ พืชทั่วๆไปนะครับ พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวในโลกใบนี้นะครับที่ผลิตน้ำตาลได้เอง แล้วก็พืชทุกชนิดเนี่ยโรงครัวเขาจะอยู่ที่ใบ หมายความว่าสร้างอาหารที่ใบนะครับ ส่งไปเลี้ยงทุกส่วน ใบเนี่ยจะสร้างอาหารได้ก็ต้องมีสีเขียว ส่วนที่มีสีเขียวในใบพืชเนี่ยทางวิชาการเขาเรียกว่าคลอโรฟิลล์ ก็ทำหน้าที่รับแสงแดด สังเคราะห์แสง เปลี่ยนพลังงาน แสงนะครับให้เป็นเคมีเพื่อเอาวัตถุดิบคือน้ำ กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย มาปรุงแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วก็ก๊าซออกซิเจนนะครับ กระบวนการเหล่านี้ภาษาวิชาการก็คือกระบวนการสังเคราะห์ของพืช เพราะฉะนั้นเราแค่ทำให้พืชมีสีเขียว ในวันที่มีแสงแดดไม่ขาดน้ำที่เหลือเขาจะสร้างน้ำตาลเองครับ น้ำตาลก็คืออาหารอย่างแรกที่พืชผลิตขึ้น จากกระบวนการสังเคราะห์แสง แล้วก็เอาน้ำตาลที่ได้ไปสร้างเป็นอย่างอื่น เช่น แป้ง โปรตีน ไขมัน สารพันธุกรรมต่างๆ เอนไซม์ต่างๆ ฮอร์โมน และทีนี้ ธาตุอาหารที่เขาดูดเข้าไปทั้ง สิบเจ็ด ตัว ก็เอาไปสังเคราะห์รวมกับน้ำตาลเป็นสารประกอบต่างๆที่เขาใช้ เช่นน้ำตาลรวมกับฟอสฟอรัส ก็คือไขมัน น้ำตาลรวมกับไนโตรเจนก็คือกรดอะมิโน น้ำตาลรวมกับไนโตรเจนและแมกนีเซียมก็คือคลอโรฟิลล์นั่นเองนะครับ ถ้าพืชสร้างอาหารได้มากกว่าที่เขาใช้ในแต่ละวัน ส่วนเกินหนึ่งเขาจะเก็บสะสมไว้ ในรากแล้วก็ลำต้นแล้วก็ใบนั่นแหละครับ พอช่วงที่เขาสร้างอาหารเองไม่ได้เนี่ยเขาจะดึงจากที่เก็บไว้มาใช้ ถ้านานๆไปสร้างมาได้เขาก็ดึงมาใช้เรื่อยๆ ก็ก็ใบแก่เขาก็ตายนะครับ เพราะสลายอาหารในใบแก่มาช่วยเลี้ยงส่วนเจริญเช่นยอดใบอ่อนดอกผล ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ต้องสลัดใบทิ้งเพื่อรักษาต้นไว้ ก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นตอนฤดูแล้งนั่นแหละครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ต้นก็จะตายนะครับ หลักการเหล่านี้ใช้ได้กับทุกพืชเพียงแต่ว่าตระกูลพืชไร่จะทนทายาทกว่าพืชอื่นๆ ทีนี้มาเข้าเรื่องของ นาข้าวกันหน่อยนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามมาว่าข้าวใบเขียวเนี่ย ในช่วง รับท้องเนี่ยจะใส่ปุ๋ยไหม ก็เรามาดูเหตุผลกันนะครับ ข้าวเนี่ยพอถึงเวลาจะออกรวงเนี่ย ถ้ายังไม่ออกเนี่ยก็แสดงว่ามันอยู่กับช่วงของแสง อาจจะเป็นข้าวไม่ไวแสงหรือข้าวไวแสง ก็ขึ้นอยู่กับแสงนะครับ แล้วก็ อีกอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ อาหารที่สะสมไว้ไม่พอนั่นแหละครับลำพังอาหารไม่พอกินแล้วจะเอาอาหารที่ไหนมาสร้างรวง อันนี้ก็จริงๆนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าตัดใบข้าวนะครับ ถ้าตัด เลยช่วง มีผลกระทบต่อการออกรวงแน่นอนก็คือถ้าตัดช่วงกันยาเนี่ย หรือช่วง มันข้าวตั้งท้องใกล้ตั้งท้องเนี่ยครับก็มีผลกระทบแน่นอนถ้าตัดก่อนนี่ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าใบข้าวก็จะสังเคราะห์แสงแล้วก็ ต้นข้าวก็จะดึงธาตุอาหารจากใบเนี่ยเข้าไปสร้างรวง สร้างอาหาร นี่ก็คือเหตุผลนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าตัดใบข้าวเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เชื้อราจะเข้าไปด้วย แต่ถ้าช่วงนั้นไม่มีเชื้อราก็ก็รอดไปนะครับแล้วก็มาดู ถ้าอากาศร้อนนี่มีผลกระทบผลผลิตต่อผลผลิตเต็มๆนะครับเพราะอากาศร้อนนี่ ข้าวจะสร้างอาหารได้น้อย เวลาใบพืชสังเคราะห์แสงปากใบปากใบต้องเปิดเพื่อคายน้ำนะครับแล้วก็รับเอาออกซิเจนเข้าการเปิดของปากใบเนี่ย มีสองเหตุผลก็คือหนึ่งระบายความร้อน เป็นไอน้ำออกมาเพื่อไม่ให้อุณหภูมิในใบร้อนเกินเพราะถ้าร้อนเกินเนี่ยตัวเอนไซม์ต่างๆที่เร่งปฏิกิริยาทางเคมีทำงานไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนรูป กับรับเอาคาร์บอนเข้าไปเป็นวัตถุดิบ สังเคราะห์แสง ความสำคัญมันอยู่ตรงที่ถ้าปากใบไม่เปิดเพื่อคายน้ำทิ้ง รากดูดน้ำพร้อมปุ๋ยขึ้นมาไม่ได้ก็เหมือนเราเปิดก๊อกน้ำเข้าสายนะครับถ้า ปลายสายยังเปิดน้ำไหลออกเราก็สามารถ เปิดก๊อกน้ำได้ถ้าไม่เปิดปลายสายแล้วมันก็ตันอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็ลักษณะเดียวกัน อุปมาอุปไมยก็เหมือนกันครับ น้ำใหม่ก็ไหลเข้าไม่ได้ ก็เปรียบเหมือนกับพืช ถ้าอากาศร้อนมากใบคายน้ำมากพอเริ่ม ใบเหี่ยวเสียน้ำมากปากใบก็จะปิดคาร์บอน เข้าไม่ได้รากดูดน้ำไม่ได้ ก็จำเป็นต้องเข้าสู่ภาวะจำศีลนะครับระหว่างนี้ถ้าทำกิจกรรมใดๆในเซลล์ก็ จะต้องสลายอาหารที่เก็บไว้ ก็หมายถึง เราต้องใช้อาหารที่อยู่ในลำต้นนะครับมันก็จะ เหี่ยวจะแห้งไปเพราะว่าไม่ได้รับสารอาหารเข้าไป อันนี้ถ้าข้าวออกรวงแล้วสร้างอาหารได้น้อยเนี่ยแป้งจะมาจากไหนน้ำหนักเม็ด ข้าวจะหนักได้ยังไง ฤดูอากาศไม่ดีอากาศร้อนทั้งหนาว นี่ก็เป็นส่วน ก็คือต้องเพิ่มเติมปุ๋ยตัวเคทำหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดของปากใบทำให้ปากใบปิดสนิทเสียน้ำน้อยทนแล้งได้นานกว่า และสู้แล้ง ต้องให้ตัวเคก็คือโพแทสเซียมให้พอ สังเกตถ้าฤดูที่อากาศไม่ดีทั้งร้อนเกินหนาวเกินใบข้าวหลังออกรวงจะแห้งเร็ว ก็ต้องเสียสละเอาอาหารไปเลี้ยงเม็ด อันนี้ก็คือถ้าใบธงก็ยังไม่ ใบธงยังเขียวอยู่ช่วงออกรวงเนี่ย หรือช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยก็แสดงว่าเม็ดข้าวน้ำหนักดีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้น ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยมาณที่นี้ด้วยนะครับครับ